8 ปีปริศนา MH370 สูญหายลึกลับกับ 8 เรื่องควรรู้ การหายไปของเที่ยวบิน MH370 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เมื่อปี 2557 ได้กลายเป็นหนึ่งในความลึกลับที่ยังไม่ถูกคลี่คลายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน ตลอดหลายปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์นักข่าวและคนอื่นๆพยายามอย่างหนักเพื่อหาคำตอบว่าโบอิ้ง 777 หายไปได้อย่างไรและเพราะเหตุใดแต่จวบจนถึงทุกวันนี้พวกเขาก็ยังไม่เข้าใกล้กับความจริง อย่างไรก็ตามยังมีผู้ที่เรียกร้องให้เรื่องนี้ถูกค้นความจริงใหม่อีกครั้ง ริชาร์ด ก็อดฟรีย์กล่าวเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วว่าเขาได้คำนวณพิกัดสถานที่สุดท้ายของ MH370 ซึ่งเขาเชื่อว่าเครื่องบินลำดังกล่าวประสบอุบัติเหตุทางตะวันตกของเมืองเพิร์ธห่างไปราว 2,000 กิโลเมตรจากรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียในมหาสมุทรอินเดีย ก็อดฟรีย์สมาชิกของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของ MH370 ซึ่งตรวจสอบการหายไปของเที่ยวบินดังกล่าว เล่าว่าเขาใช้ข้อมูลจาก Weak Signal Propagation Reporter WPR ในการระบุตำแหน่ง มันมีหน้าตาเป็นตารางสัญญาณวิทยุที่ครอบคลุมทั่วโลกและบันทึกสิ่งที่รบกวนหรือเคลื่อนที่ผ่านคลื่นสัญญาณเขากล่าวว่า MH370 ได้ผ่านสัญญาณวิทยุหลายจุดก่อนที่มันจะหายไป เมื่อรวบรวมรายละเอียด WPR เข้ากับข้อมูลอื่นๆ เช่นข้อมูลดาวเทียมและข้อมูลของซากปรักหักพัง ก็อดฟรีย์เชื่อว่าเขาน่าจะระบุตำแหน่งที่เป็นไปได้ เขายังเล่าถึงสิ่งที่ค้นพบในงานรำลึก MH370 ว่าสถานที่ดังกล่าวอยู่ประมาณ 33 องศาทางใต้และ 95 องศาทางตะวันออกในมหาสมุทรอินเดีย เราเคยสำรวจบริเวณนั้นมาก่อนแล้ว มันเป็นภูมิประเทศที่ยากมาก ขรุขระมาก มีหุบเขาลึก ภูเขาไฟสันเขาและหน้าผาดังนั้น อาจคลาดเคลื่อนได้เขากล่าวเพิ่มเติมในคำแถลงเมื่อเดือนที่แล้ว สำนักความปลอดภัยด้านการขนส่งของออสเตรเลีย ยอมรับว่ากอดฟรีย์เป็นผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือ พร้อมระบุว่าได้ค้นหาส่วนสำคัญของพื้นที่ที่เขาบอกแต่ไม่พบซากปรักหักพัง และยังขอให้กลุ่มนักธรณีศาสตร์ของออสเตรเลียตรวจสอบข้อมูลการค้นหาและยืนยันว่าไม่พบอะไรที่น่าสนใจบนพื้นที่นั้นด้านรัฐบาลมาเลเซียกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่า หากการค้นพบครั้งใหม่นี้พิสูจน์ได้ว่ามีความน่าเชื่อถือพวกเขาจะพิจารณาหารือกับจีนและออสเตรเลีย เพื่อชุบชีวิตภารกิจค้นหาใหม่อีกครั้งในระหว่างงานรำลึกรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม วีกาซิอองกล่าวในวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้าว่า โปรดให้ฉันย้ำอีกครั้งว่ารัฐบาลมาเลเซียยังไม่ละทิ้งและหวังที่จะค้นหา MH3 MH370 เราแค่ต้องการหลักฐานที่น่าเชื่อถือเพื่อนำไปดำเนินการก่อนที่เราจะขึ้นบินได้ และการสำรวจต้องมั่นใจว่าจะให้ผลลัพธ์ โอลิเวอร์ พลันเคตหัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มบริษัทโอเชียนอินฟินิตี้บริษัทสำรวจก้นทะเล ซึ่งเคยค้นหาเครื่องบินลำนี้กล่าวในงานว่ามันคุ้มค่าในการเริ่มค้นหาอีกครั้งขึ้นอยู่กับข้อมูลการค้นพบใหม่ Ocean Infinity เสนอให้ดำเนินการค้นหาต่อในปีหน้าหรือในปี 2567 โดยกำลังสร้างเรือควบคุมจากระยะไกลสำหรับสำรวจมหาสมุทรพลันเคตอธิบายว่าเรือเหล่านี้เป็นเรือที่ทันสมัยและล้ำสมัยที่สุดในโลก ปีเตอร์ โฟลีผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของแอดสำหรับการค้นหาที่นำโดยออสเตรเลียตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2560 กล่าวว่าการค้นหาสิ้นสุดลงก่อนกำหนดและการค้นพบ MH370 มีความสำคัญต่อความปลอดภัยของเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ในอนาคต ตามข้อเสนอของ Ocean Infinity ระบุว่าไม่มีความเสี่ยงสำหรับรัฐบาลมาเลเซียหากพวกเขายอมตกลง เราไม่สามารถล้มเหลวได้อีกครั้ง คราวนี้เราต้องหา MH370 ให้พบ 8 เรื่องควรรู้ 1. เที่ยวบิน MH370 มุ่งหน้าสู่ปักกิ่งออกจากสนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์เมื่อเวลา 0.42 ตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 8 มีนาคม 2557 2. การพบเห็นครั้งสุดท้ายบนเรดาร์ทหารคือเวลา 2.22 ตามเวลาท้องถิ่น 3. ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือจากห้องนักบินหรือจากผู้โดยสารทางโทรศัพท์มือถือ 4. การค้นหา MH370 เป็นหนึ่งในการค้นหาบนพื้นผิวและใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน การค้นหาใต้น้ำที่นำโดยออสเตรเลียครอบคลุมพื้นที่ 120,000 ตารางกิโลเมตร มีค่าใช้จ่ายประมาณ 200 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย 4,800 ล้านบาทก่อนที่ภารกิจนี้จะถูกระงับในเวลาเกือบ 3 ปีต่อมา 5. จากข้อมูลจากบริษัทดาวเทียมเพื่อการพาณิชย์ของอังกฤษอินมาแซทและสาขาสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของสหราชอาณาจักรสันนิษฐานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวตกที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ 6. การค้นหากลับมาดำเนินการอีกครั้งในเดือนมกราคม 2018 โดย Ocean Infinity ทางตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดียแต่สิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปีเดียวกันและไม่ประสบผลสำเร็จ 7. ไม่พบกล่องดำของเครื่องบินรวมถึงเครื่องบันทึกเสียงห้องนักบินและเครื่องบันทึกข้อมูลการบินที่มีข้อมูลที่สำคัญสำหรับการสืบสวน 8.
บทสรุปของรายงานระบุว่าทีมงานไม่สามารถระบุสาเหตุที่แท้จริงของการหายสาบสูญของ MH370 ได้ ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเราวันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับกดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอแล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ขอบคุณครับ